ไปซื้อแอมบลูทูธมา ผมก็เลยอยากจะทดสอบว่าไอ แอมบลูทูธตัวเนี้ยมัน ทำงานยังไงแค่ไหนนะครับ ก็เลยใช้เครื่องSuper RTA ของเรานะครับ ต่อ เข้าช่องสัญญาณของ Level Matching นะครับ ผมปล่อยบลูทูธมาจากตัวโทรศัพท์นะครับ เป็นสัญญาณ Pink Noise นะ ผมจะดูปุ่มว่ามันทำงานยังไงนะครับ เกณฑ์ต่างๆอันนี้ก็ volume นะครับ ยกขึ้นลง ปุ่มนี้เขาบอกเบสนะครับ ผมลองปรับดูนะ มันยกย่านต่ำนะครับ นี่เราเห็นแล้วว่ามันทำงานย่านต่ำ โอเค ผมลองปรับ tweeter ผมลองปรับสุดเลยนะ <coughs> ค่อนข้างแฟตนะครับ ปรับสุดเลยระหว่าง ตัวเสียงแหลมกับเสียงเบสนะครับ ผมจะลองย้ายช่องนะครับ จากเสียงกลางนะครับ ที่เราปรับมาเฉพาะเป็นของวูฟเฟอร์เลยนะครับ ดูว่า 2 ปุ่มเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ขั้วลบ ขั้วบวก อันนี้ช่องสัญญาณของซับวูฟเฟอร์ล้วนๆเลย โอเค ผมลองเร่งนะครับ ที่เขียนว่า volume ของ sub นะเอ้ยหยอ โอ้ มันเร่งขึ้นไปถึงเสียงกลางเลยนะครับ มันไม่ใช่เร่งเฉพาะ sub นะ นี่ครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นยก หรือผมเปิดยังไม่ถึงครึ่งนะ เปิดประมาณอะไร9 โมงใช่ไหม อันนี้ยกเกินมาละ ได้แค่9 โมงกำลังสวย อันนี้ก็จะยกเฉพาะย่าน sub มีกลางหน่อยๆ ผมลองขยับตัว frequency นะครับ อ๋อ นี่ครับ มันทำงานเหมือน low pass นะครับ คือ สามารถ ขึ้นไปเสริมได้ถึงช่วงย่านเสียงกลางเห็นไหม นี่ครับ ขึ้นไปได้นะครับ เอาให้เห็นชัดๆนะ ผมจะ save เส้นกราฟไว้นะ ผม save เส้นที่1แล้วผมลองปรับ frequency นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันสามารถ boost ย่านเสียงกลางตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วถ้าเกิดผม save อันนี้ไว้อีกทีนึง แล้วผมมาปรับตรง volume นะ volume ของ sub อย่างเดียวนะ มันไปยกย่านเสียงกลางด้วยเห็นไหมครับ <coughs> เนี่ยเราก็สามารถทำงานดูการทำงานนะครับ เห็นการทำงานของเขาได้ เนี่ยข้างล่างนี่จะเห็นชัดเลยเห็นไหม ว่าปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมันทำงานได้แค่ไหนยังไง อันนี้ก็สามารถที่จะ เอามาประมาณได้ว่า เราควรจะปรับเกณฑ์ยังไง ปรับแล้วมันช่วยอะไรนะครับ ถ้าตัวนี้มันต้องไปเสริมกับเสียงกลาง เนี่ยถ้าไม่มีเครื่องมือนี้ไม่เห็นเลยนะเนี่ย ว่าปุ่มเนี้ยผม ควรจะปรับไว้แค่ไหน ไม่น่าเกิน9 โมง อันเนี้ยดีที่สุดละ ตรง volume sub นะ ผมลอง save ตัวนี้ไว้แล้วเดี๋ยวผมย้ายกลับไปเสียงกลางอีกทีนึงที่ผมเปิดไว้สุดเป็นยังไงนะ ว่ามันจะ match กันไหม อันเนี้ยสนุกสนุก ว่า ความดังเสียงมันจะ match กันไหม อันนี้เราจับสัญญาณอย่างเดียวนะ ยังไม่ได้พูดถึงเสียงที่ออกมาเลยนะ นี่ เสียงกลางแหลมค่อนข้างแฟดเห็นไหมครับ มาถึงย่าน sub เหมือนกันนะ กลางเนี่ยมันมาถึง sub เลยไหมครับ ทำงานย่าน sub ด้วยเนี่ย มันกินมาถึงย่าน sub เลยจริงๆ เสียงกลางเนี่ยมันตัดไม่ขาดเนี่ย เราต้องใส่ตัว บล็อกเสียงก็คือตัว network นะครับบล็อกสัญญาณ นี่ครับ เราเห็นแล้วว่าทำไมถ้าต่อตรงๆเลย โดยไม่มีตัวบล็อกเสียงเนี่ย ปัญหาเกิดแน่นอน เพราะเสียงมัน ทำงานทับซ้อนกันนะครับ ในย่านเสียงต่ำเห็นไหม sub กับกลางเนี่ยมันทำงานย่านเดียวกันเลย มีปัญหาแน่นอน นะครับ เสียง ไม่ชัดไม่เคลียร์แน่ เราก็ต้องทำการบล็อกสัญญาณมันซะ โอเค ผมเห็นภาพแล้ว ผมก็เลย วางแผนการทำงานได้ว่า ไอ้ตู้บลูทูธที่เราจะทำงานกันเนี่ยมันต้องทำยังไง